ช่วงนี้ปลายปีต้องประเมิน
คลิปทั้งปีณวันที่เราออนคือ
คือ
สี่รวมทั้งหมดนะคะ งานของไอเหลืองในปีนี้มีทั้งหมด
ที่ถือว่าทำได้ใช้ได้
ใช้ได้เองเหรอ ใช้ได้ดีได้ไหม
ถ้าเทียบกับแบบแรกๆก็ถือว่าเออใช้ได้ตอนนั้นโอเค
สวัสดีช่วงปลายปีแบบนี้ครับ
ร้อนๆหนาวๆไหมแต่โดนประเมิน
ก็ไม่ค่อยหนาวหนาวร้อนๆเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าตัวเองทำงานมาดีตลอดทั้งปีครับ
โอ้พ่อทำสามวันอยู่สองวันอีก เราเรียนบ้างปลายปี
ก็แน่นๆอยู่นะคะพี่โค้ชหมายถึงหยุดแน่นๆอยู่
เข้าสู่เนื้อหาประเด็น
ครับ
ช่วงที่ปลายปีต้องประเมิน
ใช่ทุกคนบอกว่างานยุ่งขึ้นมาเลยเนี่ยเนี่ย
งานงานไม่รู้จักความรักเป็นไงบ้าง
โอเคครับ
งานแต่งวันนั้นสนุกดีเนาะ
ผมจำอะไรไม่ได้เลยครับ
แล้วช่วงนี้เป็นไงจะโดนประเมินร้อนๆหนาวไหม
ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเราทำดีแล้ว
ช่วงนี้ใกล้ๆประเมินนะรู้เปล่าปีว่าจะโดนประเมินครั้งแรกตื่นเต้นไหมตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คิดว่าที่ท่านทำมาเราทำมาดีไหม
ดีมาก
ปุ้มว่าไงบ้างช่วงนี้
อุ้ยลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ลูกค้าน่ารักมากเลย
โอ้ยเราไม่พอ
อุ้ยอุ้ยพี่โค้ชพี่โค้ช
อ่ะหยิบไปก่อนนี่คนละหนึ่งอันเฮ้ยแต่เอาจริงทำงานต้องพักบ้างนะ
ใช่เพราะว่า
ดีไหม
เพราะว่ายิ่งช่วงสิ้นปีแบบนี้งานยิ่งเยอะพี่โค้ชก็เลยแจกให้กับน้องๆไปหน่อย
ช่วงนี้เป็นไงบ้างงานดีไหม
ดีค่ะโอเค
รอ
ดีค่ะ
เสียงแข็งมากเสียงสูงมาก แต่เอาจริงป่ะพอปลายปีทุกคนดูตั้งใจทำงานได้เนาะ
ครับผมเพราะว่ามันคือช่วงแบบโค้งสุดท้ายอ่ะนี่ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมานี่ช่วงนี้กองเยอะไหมเดือนละประมาณกี่กอง
เดือนละประมาณ สิบสองถึงสิบห้าครับ
เอาก็ถ่ายไว้ดิ
ก็ได้ถ้าพี่มีมา
เอาไปกินได้มีแรง
ขอบคุณครับ
คนนี้ก่อนนี่ช่วงนี้งานหนักไหมเป็นไงบ้าง
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
หรอสบายๆเนาะพี่หมูว่าเขาใจดีไหม
ดีค่ะ
ปีนี้ประเมินแบบเข้มข้นหน่อยดีไหมปกติใจดีเกินไป
ใช่
งานต้องเข้มข้นดี
พี่หมูอย่าไปใช่สิ
อย่ามานี่หน่อยอย่ามานี่หน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้งานทำงานไปงาน
โค้ชจะประเมินตอนนี้เลย
งานสนุกมากเลยค่ะ
กดดันไหมกดดันไหม
สนุกพี่โค้ช
เราเป็นไงบ้างเราไปผ่านโปรยังนะเราอะ เรารุ่นเด็กรุ่น festival ป่ะ
ใช่ค่ะ
อธิบายฟังครับจะมีคนรุ่นหนึ่งเนี่ยเข้ามาประมาณสิบกว่าคนยี่สิบคนรุ่นเนี่ยเข้ามาตั้งแต่นะเฟซเข้ามาถามเนี่ยเข้ามาสองเดือนทำงานสองวัน
ใช่เพราะว่าที่เหลือกินเบียร์หมด
อ้าวน้องเอาของมันมีประโยชน์อ่ะหยิบไปสักอันนึง
ใช่หนูเลือกอันนึงนะ
เออนะเฟียสมานี่มานี่หน่อยกี่เดือนแล้วทำมากี่เดือนแล้ว
เดือนที่ สามครับ
อ้าวยังไม่ผ่านโปรดิ
ยังยังพี่เดือนรออยู่เหมือนกัน
ทำงานสามเดือนทำถึงสิบวันยัง
ถึงถึงแล้วครับ
ถึงแล้วนะหยิบไปสักอันนึงช่วงนี้ทำงานหนักไหม
หนักครับ
อยู่ๆก็หนักขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้คือนอนเล่นเลี้ยงแมว
ทำงานหนักๆวันนี้เอาไปกินเอ้าอ่ะกินของที่เป็นประโยชน์หน่อย
ขอบคุณครับ
คือจะบอกว่าจริงๆพอมานั่งคิดดูปีนี้ผ่านไปเร็ว
ใช่ครับ
เดียวสิ้นปีแล้วป่ะ
เร็วมาก
เออซึ่งแบบบอกเลยว่าปีนี้นี่คิดว่ามันถึงปีที่ต้องมีโบนัสโบนัสกันบ้าง
เย้หลังจากไม่มีมาสี่ปีนะครับ
ว่าโบนัสไม่ใช่ฟุตบอลโลก แต่ต้องมาประเมินกันก่อนเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่อง
ครับ
internal นะครับผมไม่ได้ on air แต่ไอเรื่องที่
ใช่
on air ได้คืออยากให้คนดูช่วยประเมินทีมงานเราด้วยดีกว่า
ใช่
ว่าทำรายการชอบไหมอยากดูอะไรเพิ่มเติม
อืม
บอกได้เลย
ใช่ เข้าสู่ช่วงจริงจังครับ <laughs> เมื่อกี้เราคุยเล่นกันมา
ช่วยคนดูประเมินเราดีกว่าเออ
ใช่ ช่วงคนดูประเมินเรา
ปีนี้ถือว่าเราทำงานกันหนักไหม
ผมว่าหนักนะ เพราะว่าดูแต่ละคนที่แบบทำงานมีทั้งงานงานในบ้าน งานที่แบบมีข้างนอกมา
เรียกว่าฝิ่นนี่เอง
อะไรอ่าไม่ใช่
อ๋อรอจบจบ
หมายถึงแบบงานลูกค้าที่เข้ามาเข้าตรงพี่โค้ดอะไรอย่างนี้ใช่คือจะบอกว่าวันนี้ที่จะเรียกมานั่งคุยกับพี่โค้ดแบบจริงจัง
อ๋อเหรอเอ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 อ
ก็คือจะเป็นน้องๆที่ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ดูแลรายการ
อ่าตัวแทน
ในช่อง Good Day ก็เลยจะมาคุยว่าใครแต่ละคนอ่ะทำรายการอะไรบ้าง แล้วทำผลงานกันไปกี่คลิปแล้ว อะไรอย่างงี้เออ
เออดีดีดีหมอทำอะไรให้พี่บ้างตอนนี้
ของผมตอนนี้ดูของโคดดี้เนาะ แล้วก็คลิปทั้งปีณวันที่เรา
เออ
on คือ
คือ
ยี่สิบเจ็ด คลิปครับ และ brief ของพี่โค้ดสิบเจ็ด วิดีโอครั
โอ
บ
้
คลิปของเกษียณสำราญของมามะอยู่ที่ สามสิบ วิดีโอครับ
มาม่าคลิปเยอะกว่าพี่
ใช่
เฮ้ยขยันว่ะ
<laughs> มามะรวยกว่าพี่โค้ดนะ <laughs> ว่าทำคลิปเยอะกว่า
ไอ้หมอทำไปดีแล้วเออสนุกสนุกดีนะเฉพาะที่ทำอยู่นี่ก็หลายสิบหลายสิบอันอยู่
ก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบ
แต่ปีหน้าก็ตั้งเป้าคุยกับมอสว่าว่าจะมีคลิปอย่างที่ไปเลี้ยงน้องบ้างหรือทำอย่างอื่นเพิ่มสักสี่คลิปได้ไหม
อืม สี่คลิปต่อ
ต่อเดือนแล้วกัน
โอเค
นี่เสียก่อนเสียก่อน
<laughs> โอเค
หรือคนดูอยากดูอะไรเกี่ยวกับทางพี่เองอยากดูอะไรเกี่ยวกับผมนะฮะมาม่าหรือว่าบรีฟอยากดูอันใหม่ทำอะไรก็ลองบอกมาดูแง้มๆเลยว่าตอนนี้มีไอเดียใหม่แล้วเยอะเลย
อืม ใช่ ไอเดียของพี่โค้ชที่ประชุมกับผมมาวันนั้น
แต่บอกต้องกินดีนะกาบ้าสักสิบแปดกล่อง
เพราะทำงานหนักขนาดนี้เราก็ต้องมีตัวช่วยที่ดี
เวลาเรา manage ตัวเราเองในแง่ของการทำงานที่มันตัดเรา manage ตัวเองยังไงบ้าง
คือผมอาจจะมีจะดูจากวันออนของแต่ละแต่ละคลิปแต่ละช่องอะไรเงี้ย
อ๋ออันไหนเร่ง on air รีบทำไปก่อน
ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ครีเอทีฟจะฟูต่อเมื่อมันอยู่ใกล้ deadline
มันอยู่เมื่อไฟลน
ไปลนก่อน
<laughs> ผมอาจจะมีการที่แบบว่าดูว่า week นี้จะ on ตัวนี้ก็จะมีการจัดการว่าถ้าปกติคลิปนี้ on วันจันทร์ก่อนหน้านี้อีกประมาณ week ถึงสอง week อะเราจะต้องแบบเริ่มแล้วอะไรเงี้ยเราจะต้องมีการจัดการให้มันลงตัวมากขึ้น
อืม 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 แล้วด้วยข่าวว่าล่าสุดไฟแรงมากจะได้ข่าวอยากดู TikTok Good Day
รอดูได้เลยครับว่า TikTok Good Day หลังจากนี้
นี
จะเข้มข้นมากกว่าเดิมเพราะว่าผมเป็นคนลงมาดูเองครับ
่ เพราะว่าออกมาดู ทำไมถึงอยากดูทำไมอยากดู TikTok ชอบเหรอ
<laughs> เพราะว่าเป็น TikToker อยู่แล้วครับ <laughs> อยากจะพัฒนาช่องให้มันแบบไปในทางที่ดีขึ้น
อ่าเออเออเออ ดีเนี่ยการทำงานที่ถูกต้องพี่เห็นด้วยเลยคือต้องทำสิ่งที่ทำอยู่ให้มันดีแล้วก็ต่อยอดว่าอยากทำอะไรใหม่ๆมอสต้องมาบอกพี่เองนะมอสอยากทำ
ใช่ ใช่ครับ
TikTok พี่ว่าไปถือว่าเป็นการมีไฟมาก
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นพี่ยก TikTok Good Day ให้จากนี้ไปก็ไปคุยกับมอสใน TikTok ได้นะครับไป ขึ้น TikTok ให้ดูก่อนนี่คุณคนตามเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> นี่ ใช่ครับ
ไม่เสียแรงที่ซื้อโฆษณาไปเนาะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ฟูโพสอ่ะ
ทำเองทำเองทำเองกับมือ
ครับ
เอ้าบริหารงานดีเอานี่ไปกินนิดนึงรับไปเลยนี่ดีน่ากาบ้านฮะนมถั่วเหลืองที่ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองเพราะมีประโยชน์จากจมูกข้าวญี่ปุ่นเห็นไหมแล้วก็มีกาบ้านะครับวิตามิน บี สิบสอง สูงและมีโอเมก้าสามหกเก้ามีสองอันนะเห็นไหมจะเอาแบบ original หรือเอาแบบน้ำตาลน้อย
เอาแบบน้ำตาลน้อยดีกว่าครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เอาไปเรียกคนอื่นมาสิ
ได้เดี๋ยวมีคนอื่นอีก
ทำไมไหว้สวยจังเลยครับปลายปี
ก็ปลายปีค่ะ
ปกติเจอหน้าแทบจะตกกระบาลกันนะฮะตอนนี้ไหว้สวยมากเป็นเมื่อกี้น่าคุยกับบอสโอ้ยของมอสทำคลิปกับพี่พี่เพิ่งรู้ทำกันไปหลายสิบตัวเหมือนกันนะ
ใช
จริง
แล้วเห่ลืองเป็นไงบ้างเราทำอะไรกันบ้างตอนนี้ปีที่ผ่านมา
เหลืองเยอะกว่า
นี่หนู list มาแล้ว
ไอเหลืองมันทำสไลด์มันรู้ว่าจะต้องมีประเมิน
list ยันชื่อคลิปเดี๋ยวไม่เชื่อว่าทำ
เราทำอะไรไปบ้างชีวิตไหนเล่าให้ฟังดิ
ก็คือนี่ค่ะ ประเดิมต้นปีด้วย What the Food What the
กับ comeback มาด้วยนี่ comeback ด้วย
Food comeback แล้ว
เออไปฝากตามดู What the Food นะครับซีซั่นนี้มันมากเลยอ่ะ
ตามด้วยส่งการบ้าน
เออดีดีดี
รายการที่แบบ รายการดีมีสาระ
เออมันเข้าใจขายมันเข้าใจขาย
ขายตัวเอง
เออเออต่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 อ
อ่ะแล้วก็มีเว็บแว็บแว็บแวบแวบช่วยโคดี้กับมอส
อ่า
นั่นคือฝั่ง Good Day ค่ะ ต่อไปในส่วนของ Bad Official ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง
พัดพูดล้วนๆเลยค่ะ
เออไปทำฟู้ดดิรายการอาหารที่ไม่มีชื่อนะ
ใช่
ได้
จนตอนนี้สองปีแล้วก็ยังไม่มีชื่อนะคะ
ยังดีแล้วเป็นรายการอาหารแต่ไม่มีชื่อ
ดีแล้ว
ใช่
ดีแล้ว
เกๆ
เออ๋
ก็คือเป็นแบบ cooking กับร้านลับๆ
ฝากไปตามทุกอันเลยนะครับไปตามนู่นดูนู่นไปตามนี่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะ รายการใหม่ล่าสุดค่ะ I Will Survive ค่ะ
เอ้
เออขึ้นสักทีขึ้นสักทีอาร์วีสวายรายการ
ได้ขึ้นแล้ว
ใช
ของคุณผู้ช่วยผม่เอง
ใช่
ใช่
ค่ะ แล้วก็มีไปช่วยช่องของพี่พัท
เออ
พัสเตอร์
เออเอาไปตามช่องนางหน่อยนะทำช่องนะนางทำเพจด้วยไปตามน้องหน่อยแปะให้นางหน่อยอ่ะ
ซีรวมทั้งหมดนะคะ งานของไอเหลืองในปีนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ คลิปค่ะ
ถามว่าสิอย่างเราก็เป็นหนึ่งในคนพี่ว่าคนรุ่นใหม่อะเวลาเจออะไรแบบนี้หลายคนก็แบบหุ้ยงานมันแบบมันหลากหลายมากเลยแบ่งยังไงอะ
โอ้ยไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหม แต่เทคนิคหนูคือรีบทำงานเพื่อให้เราได้รีบพัก
พี่ก็มีเทคนิคแบบนี้เทคนิคที่เขาเรียกเทคนิคแบบเป็นคนขี้เกียจแต่เอาความขี้เกียจมาเป็น
ใช่
drive ว่าทำให้เสร็จจะได้จะได้พัก
ถูกต้องจะได้ขี้เกียจใช่
ฉลาดมากนี่คือการใช้พลังขี้เกียจที่ถูกต้อง
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าช่วยนะ งานก็ต้องโอเคนะ ไม่งั้นก็ต้องแก้ไม่จบไง
เออเออ เออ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 เพราะนั้นต้องดูไว้นะฮะเผื่อแบบเอาเทคนิคไปใช้ได้อ้าวจะบอกว่ายังไงอย่าลืมนะปลายปีต้องบำรุงนิดนึงกับดีน่ากาบ้านนะฮะซึ่งจะบอกมีสองสูตรนะครับคือสูตรยอดนิยมสีเขียวและสูตรน้ำตาลน้อยสีฟ้าอ้าวเอาสีไหน
นี่ตั้งแต่กินน้ำสองลิตรใช่ไหมหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นก็ต้องสูตรแบบว่าน้ำตาลน้อย
อ่าน้ำตาลน้อยรับไปด้วยอันนี้ก็มีจมูกข้าวญี่ปุ่นด้วยนะดีมากเลย
ใช่อ่ะ โอ้ยดีนะ
ดีต่อระบบประสาทและวิตามินเพียบเลยอ้าวมีใครมาเล่าผลงานให้ฟังไหม
คนนี้ตัวท็อปเหมือนกัน
ตัวแสบเลยปีนี้ผ่านมา
เออ
ดีค่ะเหนื่อยดีสนุกดีสนุกสุดเลยงานแต่งอ่ะ
สนุกไหม นี่ทำไปกี่คลิปทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เยอะนะเดี๋ยวก่อนถ้าหลักๆอ่ะปีนี้ทำ จี พี เอส ไป ยี่สิบสอง อี พี ถ้านับถึงวันถ่ายนะ
โอ้จี พี เอส ก็เป็นรายการที่ทำมาเยอะหลอกตอนแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ถ้านับถึงวันถ่ายเนี่ยยี่สิบสอง อี พี แล้วก็มี What the Food ที่เพิ่งขึ้นทั้งตัวใหญ่ตัวย่อย
อ่าทำกับทำกับทำโปะกับไอเหลืองด้วย
ครับแล้วก็มีงานลูกค้าเต็มเลย
อ่ะ อ๋อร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 อ
<laughs> สุดๆใหญ่ไม่ไหวโปรเจกต์อะ
หรออุ้ยตายแล้วบริษัทเราปังมากขอบคุณลูกค้าทุกคนยังเข้าได้เรื่อยๆนะครับเข้ามาได้เรื่อยๆนะยังอยากให้เข้าอยู่
เออ เจนพร้อมรับ
กูเลย <laughs> ใช่หนูแหละไม่ใช่ฉันแล้วมันจะเป็นใคร
เฮ้ยความอายุที่ตามมามันต้องตามนำมาซึ่งความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงขึ้น
เออ
ใช่
จะให้อายุมากขึ้นแล้วทำงานง่ายๆเหมือนเดิมไม่ได้ต้องทำงานยากเพราะงานลูกค้าเจาะจงเจนได้ถ้าไม่ชัวร์ว่าเจไหนให้เติมเขา E เข้าไป
อ่าได้ถ้าเขียนว่า อี เจ รู้
รวมแล้วต้องไปกี่คลิป
โหถ้ารวมทั้งหมดอ่ะหนูว่าปีปีนี้หนูไม่ต่ำกว่าสี่สิบ
แต่ต้องบอกก่อนว่าสี่สิบเนี่ยบางทีคลิปมันจะมีความยากง่ายต่างกันอย่าง What the Food รายการมันก็จะมีความ
อืม
เป็นรายการใหญ่
ยากหน่อยหรือว่า จี พี เอส เนี่ยที่ต้องเตรียมกองไป survey
หลายคิวหลายคิว
ใช่
ดูแลเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ถือว่าทำได้ใช้ได้
ใช้ได้เองเหรอ ใช้ได้ดีได้ไหม
ถ้าเทียบแบบตั้งแต่แรกๆก็ถือว่าก็ใช้ได้ตอนนั้นโอเคเฮ้ยดีแต่ทำงานดีขึ้นเอ้ยเวลาเรามีมุมที่มันแบบตันๆเงี้ยเราทำไง
โอเค ถ้าหนูอ่ะหนูก็จะปล่อยมันไปก่อนไอเดียมันชอบมาในตอนที่เราอ่ะไม่พร้อมจดตอนนั้นเช่นอาบน้ำแบบสระผมอยู่
อ่ะใช่ใช่ใช่อาบน้ำนี่ตัวตัวที่
แม่งมาแล้ว
ที่เด็ดเข้าน้ำนี่ที่เด็ด
<laughs> ทุกรอบที่เข้าห้องน้
แล้วทำไงนะ
ำก็วิ่งออกจากห้องน้ำไง <laughs> ไม่ต้องมาจด
คือเป็นโจทย์เหรอ
เออ
<laughs> ปล่อยเซอร์ก่อนแล้วรอมันไหลมาเอง Go with the flow
ใช่ ถ้ามันมามันมาเองไม่แบบไม่พยายามเค้นขนาดนั้นถ้าไม่ได้แบบว่าต้องประชุมจริงๆอ่ะ
อีกอันนึงที่น่าสนใจคือระหว่างการเดินทางเวลานั่งรถดูวิวอ่ะ
ใช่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 
อันนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่
แต่ถ้ามีตัวช่วยดีๆสักอันนี่
เอก
รับไปเลยนี่อ้าวมีแบบนี้ด้วยจะบอกว่าเจนไม่ได้มีแค่แบบที่เป็นกล่องนะมีเป็นขวดด้วยเพราะว่าเขามีดีน่ากาบ้านะมีทั้งแบบกล่อง ยู เอช ที และขวดพาสเจอร์ไลซ์นะฮะซื้อพกติดตัวไว้กินระหว่างวันบำรุงสมองระหว่างทำงานหรือซื้อติดบ้านไว้ก็ได้เอ้าลองอันนี้ไปลองดูแล้วกัน
เอ้ขอบคุณค่ะ
มีใครมาคุยอีกไหมให้ช่วยประเมินหน่อยเป็นไงบ้างปีนี้ที่ผ่านมาสนุกไหม
สนุกดีค่ะ
งานเป็นไงบ้าง
ก็งานเยอะอ่ะ
แล้วมันมีส่วนไหนที่น่าสนใจไหมไหนลองเล่างานที่ทำหน่อยสิ
ปีนี้เหรอหนูทำหลากหลายมาก ก็คือทำพารอยแคนดู What the Food ด้วยช่วงหนึ่ง
เอาไปแปะ วัตถุที่ต้องช่วยกันเยอะนะเพราะเป็นรายการแบบรายการหลายบ้านเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะล้างตู้เย็น
อ่ากับเบนเหรอ
ใช่
เออ
แล้วก็มี ที จี เอฟ ค่ะ
อ่าที่ที่กำลังกลับมาเลยนะครับตอนนี้กลับมาแล้วสอง episode ละฝากไปติดตามมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวคลิปย่อยๆต่างๆของเขาด้วยเพราะคิวห้าคนรวมกันอาจจะไม่พอวิดีโอต้องมีคิวแยกด้วยจะได้สนุกขึ้นแล้วเป็นไงบ้างสนุกไหม
อือหือ ใช่ค่ะ ก็สนุกดีพี่ น่ากลัวเลยว่าไม่สนุก โอเคเอาใหม่อ่ะต่อเนาะ
รวมๆทำไปกี่วิดีโอ
คือไม่ได้นับทั้งหมด แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆเฉพาะตัวที่ทำมาตลอดทั้งปีนะคะ ก็คืออย่างล้างตู้เย็นเนี่ย ปีนี้น่าจะสักประมาณสี่สิบ
เยอะเนาะแล้วทำรายการหลายรูปแบบมากเลยแบบมีวิธีในการหาไอเดียไงบ้างเล่าให้ฟังบ้าง
หนูก็ล้างเลยอ่ะเจออะไรก็คือเริ่มใหม่แบบหมายถึงว่าเช่นต้องทำล้างตู้เย็นต้องคิดไอเดียอาหารก็แบบหาเฉพาะอาหารเท่านั้นแบบลองดูแบบพวก TikTok พวกเพจต่างๆอะไรอย่างนั้น
อ่ะอันนี้คือสาย research ใช่ไหม
ใช่
เน้น research ไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นว่าอ่ะกำลังจะทำสิ่งนี้ก็
อืม
research สิ่งนี้เข้มข้น
หรือว่าช่วงนี้ชอบกินอะไร ช่วงนี้แบบอะไรเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้วิธีการนั้นมาแบบพอคิดว่าถ้าเกิดเราสนใจในช่วงนี้คิดว่าหลายๆคนก็จะสนใจในช่วงนี้เหมือนกัน
เออ อันนี้น่าสนใจก็คืออันนี้เป็นเรื่องของ research ละเผื่อคุณชอบคุณต้องทำอะไรเนี่ยวิธีการคือหาข้อมูลก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้มีเวลามีตันๆไหมตันๆทำไง
ใช่ บ่อยเลยค่ะ
ทำไงอ่ะ
เอออย่างหนูเนี่ยหนูจะชอบคุยกันกับเพื่อนกับทีมอะไรเงี้ยค่ะเพราะบางทีหนูรู้สึกว่าเราคิดคนเดียวเนี่ยมันก็คิดได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามีคนมาช่วยกันแชร์เช่นเอาหนูประชุมกับพี่โค้ดกับพี่โปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยค่ะหรือแบบกับครีเอทีฟที่ทำด้วยกันอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็จะช่วยแบบช่วยกันตบได้หรือว่าช่วยกันแบบอ๋อแบบอันนั้นไงหรือทำแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูว่ามันสุดท้ายพอหลายหัวช่วยกันคิดมันก็รวมกันมันก็ดีกว่า
อืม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  จริง จริงแต่แม้กระทั่งพี่คิดงานอ่ะพี่ยังต้องเรียกน้องมานั่งฟังพี่เล่นเลยนะพี่ต้องขายงานให้พวกเราฟัง
อืม
ขายงานน้อง
ด้วยซ้ำเออเพราะพี่รู้สึกว่าแบบบางทีมีคนมาติงานเราบ่อยๆพี่ชอบพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาพี่พูดงานแล้วน้องมาติพี่พี่ชอบเพราะพี่ว่าทุกคนมีไอเดียมีสิทธิ์ที่มีไอเดียต่อเรื่องเรื่องหนึ่งได้
อืม ใช่ค่ะ
อ้าวดีเอาไปนี่ด้วยกินอ้าวรับนี่ไปหน่อยปลายปีนะฮะอาหารบำรุงนิดนึงนี่ครับดีน่ากาบ้าอยากได้แบบสูตรยอดนิยมหรือสูตรน้ำตาลน้อยก็มีหมดเลยนะครับหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านค้าออนไลน์และร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยไอ้การที่คนดูประเมินเราเนี่ยจะเป็นแก๊งเนี้ยน่าจะถูกต้อง
เอากลับมาเดิน
ใช่
แต่น่าจะมีคนหนึ่งที่พี่อยากให้เขามานั่งคุยกับพี่หน่อยอันนี้เป็นแง่ประเมินของเรื่องงานขายน่าสนใจไหม
เออ น่าสนใจ
ลองแล้วหน่อยขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงปีนี้ลูกค้ายังไงบ้างวิดีโอเราลูกค้าชอบไหมสังเกตเสียงกระตือรือร้นขึ้นมาเลย
เออ
ชอบ
ชอบไหมครับอันต้องขอบคุณคนดูด้วยคนดูนี่แหละทำให้เรามีมีงานไปขายลูกค้า
ชอบ
ใช่
ได้ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
เป็นไงบ้างปีนี้เราหลังจากผ่านช่วงโควิดไปชีวิตบริษัทเราดีขึ้นไหม
พี่ดูตาหนูดิ
เมื่อคืนไปเที่ยวมาเหรอ
<laughs> ใช่งานหนักไง
เอางานหน
งานเยัอะปีนี้เรามีลูกค้าทั้งหมดที่ออกใบเสนอราคาในในฝั่ง
ก
Good Day นะร้อยสิบสามเจ้า
อุ้ย
อุ้ย
ขอบคุณลูกค้านะครับ
ร้อยสิบสามเจ้าจนถึงวันนี้นะคะนับจนถึงวันถ่ายใช่
ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วย
จนถึงวันนี้คือนี่คือร้อยสิบสามของเรานะครับดีนะกลับมารออุ้ยลูกค้าเยอะจังดีใจจังเลย
ขอบคุณคนดูด้วย ใช่ร้อยสิบสามเจ้า
ขอบคุณนะครับซื้อได้เรื่อยๆนะครับเป็นไงบ้างสนุกไหม
ใช่ สนุกเพราะ
การทำงานที่แบบโอ้เล่าให้ฟังว่าต้องเอาไอเดียต่างๆที่ทำคลิปหลายหลายสิบตัวแล้วมีลูกค้าติดต่อเข้ามาวุ่นวายเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วก็แต่ละรายการมันก็จะมีสไตล์ที่แบบหลากหลายแตกต่างกันไปถ้าเป็นตำแหน่งเนี้ยมันต้องปรับตัวกับทุกๆรายการตลอดเวลา
เออ ดีดีดีพี่ว่าน่าสนใจจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของครีเอทีฟนะงานขายอ่ะเพราะว่ากว่าจะให้ไอเดียของรายการเราไป
ใช่
match กับสินค้าและบริการนั้นๆน่ะมันก็มันก็เป็นเรื่องที่พี่ว่าต้องใช้ครีเอทีฟสูง
ใช่หรือบางทีลูกค้าอาจจะแบบมี brief มาให้แล้วแล้วแบบเอาไป
อ่า
match product ไหนดีก็ต้องแบบเหมือนคิดให้ลูกค้าเพิ่มใช่
ต้องใช้ต้องใช้สมองนิดนึง
ว่าแบบเอ๊ะอันนี้เหมาะนะคะอันนี้เหมาะไหมอะไรยังไงเข้ายังไงได้บ้าง
อ้าวรับไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
บำรุงสมองดีน่ากาบ้าดื่มกันเยอะๆเอาไปอาบเลยก็ได้ห้องเนี้ยจะได้เล่นยอดหน่อย
ได้เลย
เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของเงินที่จะเข้ามาเนี่ยถ้าฝั่งนี้ทำได้เข้ามาดีพวกคุณเนี่ยก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะเดี๋ยวนะแล้วปลายปีช่วงนี้งานหนักไหม
อะไร มากก็จะเป็นขอแบบ confirm ด่วนได้ไหม อยาก on เร็ว
แล้วยังยังหนักอยากได้อยู่อีกไหม
ก็จะบอกว่าเดี๋ยวขอคิวเดี๋ยวหาคิวพี่โค้ดให้นะคะนะเฟียสเอามาเร็ว เอาคิวมา
นี่ขนาดคุณโดนกันแค่สองสามหมวดนะนี่ผมโดนสามสิบกว่าอันกับพวกคุณนะยังยืนหยัดอยู่ได้
ใช่ ก็รับได้ค่ะรับได้ด่วนก็รับได้ค่ะเดี๋ยวหาคิวให้นะคะ
พร้อมครับ
เออรับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันลูกค้าทุกคนยังรับงานอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็คนดูฝากบอกหน่อยชอบรายการอะไรแล้วอยากให้รายการอะไรพัฒนายังไงหรืออยากมีรายการแนวไหนพิมพ์มาบอกหน่อยเพราะเรากำลังจะทำ demo ใหม่ด้วยนี่ กลับมาทำ demo ของรายการใหม่ของปีหน้าด้วยสนุกแน่นอนนะครับอ่ะ
โปรเจกต์ใหม่ๆเต็มเลย
เดี๋ยวเจอกัน
ได้เลยเจอกันค่ะ
ไปรีบรีบไปกินไปขายงานต่อได้แล้วบ๊ายบายครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ไปขายงานต่อเร็วทำงาน